สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วิวมาที่ Western Washington University นะคะ อยู่เมืองเบลลิงแฮม รัฐวอชิงตันค่ะ มหาลัยนี้นะคะ อยู่ห่างจาก Seattle เพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งโดยการขับรถนะคะ เวลาน้องๆจะมาเรียนที่นี่ก็บินลง Seattle ได้เลย
In the distance, or that's Canada. So all those mountains you're seeing there are in Canada.
อ๋อ ฝั่งนู้นก็เป็นแคนาดาแล้วนะคะ ตรงนี้ ถ้าใครอยากไปก็ข้าม ว่ายน้ำข้ามไปเลย ตรงนี้ก็เป็นหอพักนะคะ วิวดีมากๆเลย เพราะว่าฝั่งตรงเนี้ยที่เรามองไปก็คือเป็นแม่น้ำเมื่อกี้ค่ะ ที่เราชมกันว่าฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นประเทศแคนาดาเนาะ
การทัวร์มหาลัยครั้งนี้จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงปิด Summer Break ก่อนที่จะเปิดเทอม Fall นะคะ เราก็จะได้ดูแค่บริเวณรอบนอกของมหาลัยนะคะ บันไดตรงนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ตัว W คว่ำนะคะ ก็เรียกว่า Stair to Nowhere นะ เปรียบกับเหมือนสัญลักษณ์ W ที่เป็นตัวย่อของ Western Washington University นะคะ ทางพี่ก็ได้เข้าร่วมประชุมกับ Director of International Admission และคณบดีต่างๆนะคะ เพื่อพูดคุยถึงเรื่องโปรแกรมของ Western Washington University
ตึก ข้างหน้าที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นตึก Communication นะคะ ตึกนี้จะมี 3 Department ด้วยกันก็คือมี Department of Journalism Department of Communication แล้วก็ Department of Computer Science นะคะ เดี๋ยวเขากำลังสร้างตึกใหม่เพื่อที่Department of Computer Science จะย้ายไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ที่นี่ก่อตั้งเมื่อปี 1893 นะคะ มีอายุประมาณ 130 ปีแล้ว และมหาลัยนี้เป็นมหาลัยรัฐบาลนะคะ เปิดสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พาเราเข้ามาชมในตึก Community Facility นะคะ ห้องที่เราเดินผ่านทางซ้ายมือก็จะเป็นห้อง Research Lab ทั้งหมดเลยนะคะ เขาพยายามจะโชว์ให้พวกเราดูข้างในนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง นักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องก็จะเป็นนักเรียนระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ เขาก็จะมีคีย์การ์ดเพื่อเข้าห้อง มาใช้บริการได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นช่วงปิดเทอมก็ตาม อาคารนี้ชื่อว่า Academic Instructional Center นะคะ ก็จะมี Department Psychology อยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นรถ shuttle bus ที่วิ่งทั่วมหาลัยและวิ่งเข้าเมืองเบลลิงแฮมด้วยนะคะ
อันนี้นะคะตึกวิลสันนะคะก็เป็นห้องสมุดนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าในห้องสมุดเนี่ยแบบว่าตกแต่งเหมือนกับในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย อันนี้ก็เป็น Student Recreation Center นะคะ หรือว่าฟิตเนสนั่นเอง
วันนี้โชคดีนะคะ มหาลัยอนุญาตให้พี่เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศภายในฟิตเนสได้ น้องๆก็เลยจะได้ชมกันค่ะ
ข้างใน fitness center ก็มีหน้าผาให้ปีนด้วยนะคะ
จะเห็นได้ว่าข้างในฟิตเนสเนี่ยมีอุปกรณ์ออกกำลังกายเยอะมากๆนะคะ เยอะมากกว่าฟิตเนสในไทยที่เราเสียตังค์กันอีก แล้วก็ยังมีบาสเกตบอลคอร์ตให้นักเรียนมาเล่นรวมถึงสระว่ายน้ำด้วยนะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่ทางเดินนะคะ แต่ว่าเป็น track วิ่ง
ถ้าน้องๆอยากเล่นฟุตบอลก็สามารถมาเล่นได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับ fitness center เลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นตึกที่ใหม่ที่สุดในมหาลัยนะคะ เป็นตึกที่ส่วนใหญ่ก็จะมีแลบนักเรียนที่มีคลาสแบบที่ต้องใช้แลบก็จะมาเรียนที่ตึกนี้ อันนี้นะคะชื่อว่าตึกพาร์คฮอลล์นะคะ ก็คือเป็นบ้านของคณะบริหารธุรกิจนะคะ
Biology Building นะคะ ข้อดีของมหาลัยนี้ก็คือเขามีป้ายบอกด้วยนะว่าตึกเนี้ยเป็นตึกของคณะอะไร เพราะว่าบางทีพี่ไปมหาลัยบางที่เนี่ยเขาไม่บอกเนาะ Department of Chemistry ก็จะอยู่ที่ Moss Hall นะคะ ไฮไลท์ของตึก Fine Art Building นะคะ ก็จะมีแกลเลอรี่จัดแสดงงานข้างในตึกนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นสนามกีฬานะคะ ถ้ามีเกมกีฬานักเรียนก็มาดูที่นี่ได้ แล้วก็มีส่วนลดค่าตั๋วด้วย อันนี้กำลังจะเดินไปในส่วนหอพักของมหาลัยนะคะ คือถ้าใครชอบธรรมชาติพี่ว่าน่าจะชอบที่นี่นะ เพราะว่าอากาศอะเวลาแบบหายใจเข้ามันสดชื่นอะมันเหมือนมันไม่มีมลพิษอะ
สำหรับคนที่สนใจเรียนด้านมนุษยศาสตร์ก็จะมาเรียนที่ตึกนี้นะคะ
นี่นะคะมีรถบัสวิ่งในมหาลัยด้วยนะคะ เพราะถ้าขี้เกียจเดินก็ jump in this bus ได้ ตึกนี้รวมๆตรงนี้ก็คือเรียกว่า Student Union นะคะ
So it's locked, unfortunately, because we're late, but that's where the bookstore is. And then
Bookstore ก็อยู่ตรง นี
right is one of the dining halls.
้
เป็นครั้งแรกเลยที่ไม่ได้เข้าไปดู Bookstore
ในนี้ก็เป็น Dining Hall นะคะ
ถ้าสนใจเรียนต่อที่ Western Washington University ก็ติดต่อพวกพี่มาได้นะคะ